วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 58 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว เมื่อเข้าใจกฎ การตื่นรู้และสื่อเชื่อมกับส่วนทั้งหมด จึงเสพสุขกับโชคได้ ประโยคที่สองของบทนี้ที่ว่า ภัยเอ๋ย โชคลาภได้พึ่งพา โชคเอ๋ย ภัยแฝงเร้นอยู่ด้วย ใครรู้ผลการเปลี่ยนแปลง ไม่มีข้อกำหนดภัยกับโชค บอกเราว่า มีเพียงการเข้าใจกฎ การตื่นรู้ และสื่อเชื่อมกับส่วนทั้งหมด จึงประสบความสำเร็จ มีอายุยืนยาว และเสพสุขกับโชคได้ ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะกุมพลังอันลึกลับนี้ ท่านเหล่าจือได้มอบวิธีการไว้ให้3ชุด ดังนี้ ชุดที่1 ยอมน้อมรับจึงรักษาความบริบูรณ์ โค้งงอยืดตรงได้ หากคนเราสามารถยอมอ่อนข้อ โอนอ่อนผ่อนตามได้ ไม่สวนทางกับวัตถุภายนอก ย่อมได้รับการปกป้อง นี่คือ ยอมน้อมรับจึงรักษาความบริบูรณ์ เมื่อคนเราใช้ความนุ่มนวลรับความอยุติธรรม อีกฝ่ายมักเกิดความสำนึกผิด แล้วปรับพฤติกรรมที่ไม่ดีของตนเอง กลับสู่วิถีที่ถูกต้อง นี่คือ โค้งงอยืดตรงได้ กุญแจสำคัญที่เปลี่ยนภัยกับโชคในที่นี้อยู่ที่ ความอ่อน แต่มีบางคนกล่าวว่า ฉันอ่อนให้มากแล้วนะ เหตุใดจึงยังเอาชนะความแข็งไม่ได้ เพราะความอ่อนของเขายังแฝงความแข็งไว้อยู่ ดังนั้นมิใช่ความอ่อนเอาชนะความแข็งไม่ได้ แต่เป็นความแข็งน้อยเอาชนะความแข็งมากไม่ได้ ชุดที่สอง ที่ลุ่มต่ำรองรับได้เต็มๆ หรือเก่าสร้างใหม่ได้ น้ำอยู่ที่ต่ำกลายเป็นทะเล คนวางตัวอยู่ต่ำเป็นราชา การยอมน้อมรับและโค้งงอได้ คือการปลูกหว่านเหตุแห่งความอ่อนน้อม จากนั้นจึงได้รับผลที่ยอมน้อมรับจึงรักษาความบริบูรณ์ โค้งงอยืดตรงได้ ซึ่งเป็นพลังของที่ลุ่มต่ำรองรับได้เต็มๆ การยอมน้อมรับ โค้งงอ และอยู่ที่ลุ่มต่ำได้ คือการวางตัวอยู่ต่ำ คนเช่นนี้จึงได้รับการเต็มใจสนับสนุนจากผู้คน โดยไม่เบื่อหน่าย เขาสามารถสั่งสมเต้าเต๋อและความประพฤติได้ทุกวัน เมื่อคุณงามความดีเพียบพร้อมแล้ว จึงสามารถบรรลุถึงสภาวะที่สูงยิ่งขึ้นได้ นี่คือรื้อเก่าสร้างใหม่ได้ ปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนแปลงภัยกับโชคในที่นี้ คือการวางตัวอยู่ต่ำ ชุดที่ 3 มักน้อยได้มาก โลภมากลาภหาย ผู้มีเต๋าลดกิเลส เมื่อลดกิเลสจึงมักน้อย เมื่อมักน้อยจึงผิดพลาดน้อยลง ผู้ที่ไม่โลภจึงไม่มีใครแย่งชิงกับเขา เช่นนี้สิ่งที่เขาได้รับจึงกลับไม่น้อยเลย นี่คือมักน้อยได้มาก ในทางกลับกัน คนทั้งหลายที่มักมาก เมื่อมักมากจึงอยากครอบครองมาก เมื่อครอบครองมากจึงทำลายความสมดุลที่เคยมี เมื่อขาดความสมดุลจึงเกิดการแย่งชิง สุดท้ายยิ่งเขาฉกฉวยมาก ก็ยิ่งถูกแย่งไปมากขึ้น หากไม่เข้าใจหลักเหตุผลนี้ คือโลภมากลาภหาย ผู้คนล้วนคิดว่า น้อยคือภัย มากคือโชค อันที่จริง หากอยากได้ต้องเรียนรู้การปล่อยมือเสียก่อน ปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนแปลงภัยกับโชคในที่นี้ คือการไม่แย่งชิง คนจำนวนมากเข้าใจว่าการมีโชคต้องอาศัยโชคลาง แต่ในจักรวาลไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโชคลาง มีเพียงพลังเต๋าที่หยินและหยางประสานเกิดสมดุล ความอ่อน วางตัวอยู่ต่ำ และไม่แย่งชิง เมื่อสามขั้นตอนนี้รวมอยู่ด้วยกัน คือการรักษาเต๋า หมายความว่าใครมีโชค แสดงว่าเขาเคยรักษาเต๋า หากประสบเคราะห์กรรม ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดี แสดงว่าเต๋ากำลังร้องเรียกเขา คนจำนวนมากรู้สึกไม่มีความสุข แต่มักไม่รู้ว่าตนเองกำลังอยู่ท่ามกลางความสุข ส่วนบางคนไม่ว่าพบเจออะไร จะรักษารอยยิ้มไว้ การยิ้มแย้มอยู่เสมอ คือคุณสมบัติที่มีพลังมาก หากในชั่วขณะหนึ่ง ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มขัดเกลาคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์ได้อย่างไร ให้เริ่มจากยิ้มแย้มอยู่เสมอเถิด เรายิ้มแย้มอยู่เสมอ มิใช่เพราะทุกสิ่งราบรื่น แต่คือความกล้าเผชิญหน้ากับปัญหา กล้าแบกรับความรับผิดชอบ สันทัดการลืมผลงาน ยินดีรับการเปลี่ยนแปลง เช่นนี้ถือเป็นการวางตนอยู่บนวิถีแห่งเต๋าแล้ว เมื่อคนเราอยู่บนวิถีแห่งเต๋า มักมีความสุขให้เสพ อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1755